ความเป็นมาของกลุ่มก็คือเมื่อพ.ศ. 40นะนางเถียงจิตมานี่นั้นเมื่อก่อนนั้นอาชีพทำสวนยางพอเกิดอุบัติเหตุมารักษาตัวอยู่4 ปีแล้วก็ไม่หายเดินไม่ได้ก็เลยน้องสาวนั้นเคยได้ทอผ้าของพระองค์พระราชินีรัชกาลที่9อยู่น้องสาวก็เลยพาแม่ไปเข้าเฝ้าพระองค์ที่สวนพิกุลทองที่นาราค่ะก็เลยได้เป็นคนขายของพระองค์แม่กว่าจะเดินได้ก็ประมาณ 5-6 ปีได้ที่มาเดินได้พอปี59แม่ก็ว่าทำอะไรสักอย่างเพราะว่าไปขึ้นควนอะไรก็ไม่ได้แล้วแม่ก็เลยนึกว่ามาทอผ้าดีว่าก็เลยจับกันในลูกๆหลานๆก่อนนะมาทอผ้าแม่ก็ให้น้องสาวพาไปหาอาจารย์ที่วชช.เพื่อจะมาสนับสนุนอาจารย์บอกว่าเราต้องซื้อกี่มาก่อนหนึ่งลัง เพราะว่าได้กี่ตัวแรกมาแล้วอาจารย์ไปขึ้นเส้นได้ขึ้นได้ให้มาแล้วนะอาจารย์ก็หางบเข้ามาอีกพอมาปีที่2อาจารย์ก็ซื้อกีมาพอสมาชิกเพิ่มขึ้นมาอาจารย์ก็หา วิทยากรมาสอนพัฒนาไปเรื่อยๆเกี่ยวกับการขัดไล่การเก็บดอกขัดไล่อะไรจากเมื่อก่อนนั้น2เถาเหยียบนะตอนนี้นั้น10เถาเหยียบ8ตะกอบางกีก็10ตะกอค่ะตอนรุ่นเด็กโทรพาเข้ามากับพาคุมไล่พอมาปี64ก็ได้ผ้ายกดอกค่ะ ก็เมื่อก่อนนั้นนะทางกลุ่มก็ได้ทอเป็นผ้าพื้นผ้าเข้ามากับผ้าคลุมไหลนะคะโดยไม่มีลวดลายอะไรค่ะเราก็ไม่สามารถต่อยอดไปด้านไหนอะไรอาจารย์ก็มาแนะนำให้ทำผ้าอีโคพินผ้านุ่มหรือผ้าสะท้อนน้ำผ้าหอมเราสามารถเอาไปแปรรูปได้หลายๆอย่างค่ะเป็นเสื้อผ้าเป็นกระเป๋าเป็นสมุดโน้ตอาจารย์อดินามาสอนทำเป็นมอนเรามีผ้าแต่ว่ามีตำหนินั่นนะก็ทำเป็นมอนเป็นกระเป๋าแคระเล็กๆเทร่องจานเป็นมอนอิงอะไรคือได้หลายๆอย่างค่ะก็ทำให้สมาชิกนี่รู้สึกว่ามีรายได้อีกช่องทางนึง
เดิมนะคะเขาขายผ้าขาวม้าผืนละ 250 แต่เมื่อทำเทคโนโลยีพร้อมใช้ก็คือผ้านุ่มนะคะจะขายผืนละ 350 แล้วก็ผ้าผืนนะคะจากเดิมเนี่ยเขาขายผืนละ 300 พอทำนวัตกรรมผ้านุ่มผ้าสะท้อนน้ำหรือผ้ากลิ่นหอมเขาสามารถขายได้ในผืน 450 ขึ้นไปค่ะทำให้กลุ่มเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นค่ะ ในการทำวิจัยในครั้งนี้ขั้นตอนที่ยากที่สุดคือขั้นตอนทางด้านการตัดเย็บ เรามาปูพื้นฐานแล้วก็มาสอนให้มี skill การตัดเย็บการสร้าง pattern เพื่อให้ทางกลุ่มเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนการเสร็จสิ้นนะคะที่ผ่านมาได้ในขั้นตอนการตัดเย็บนะคะก็คือสอนตัวต่อตัวจับสอนทีละคนคือจะท่องเลยนะคะเวลาสอนเนี่ยคือต้องทำได้นะแล้วก็ต้องพยายามนะคะก็คือทุกคนก็ทำแล้วก็ตัดเย็บให้ได้ตามที่ต้องการ
การยากที่สุดคือการตัดเย็บค่ะ เพราะว่าความรู้ยังไม่แน่น ก็อาจารย์เข้ามาสอนแบบตัวต่อตัวกัน คือน้องเวลาแล้วนะ ก็โทรไปที่บ้านอาจารย์ บางทีเสาร์อาทิตย์อาจารย์ก็จะพักผ่อนกับลูกกับอะไรก็ทางกลุ่มก็อาจารย์ตรงนี้นะ เอวว่าวแค่นั้นจะเว้นขี้นิ้วนะครอบอะไรคือจะโทรหากันค่ะ ก็ทำให้กลุ่มขับเคลื่อนไปได้ เพราะว่าเราสามารถปรึกษาอาจารย์ได้ทุกเวลาค่ะก็ภูมิใจที่อาจารย์มาสอนและก็ทางกลุ่มได้วิชาได้เอาไปพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ โดยที่ว่าเมื่อก่อนนั้นตัดเย็บก็ไม่ได้ม้วนเลยคือเราก็ทำไม่เป็นกันสักอย่างนึง จากที่อาจารย์อารีนามาให้ความรู้อนาคตคือจะพัฒนาไปเรื่อยๆ เพื่อจะได้ส่งออกส่งไปโรงแรมนี้นะ เราก็จะไปว่างขายตามนักท่องเที่ยวเยอะๆ เช่นภูเก็ตอะไรแบบนั้นแหละค่ะ ที่ขายดีตอนนี้นะ ก็มีหมอนอิง มีกระเป๋า ตุ้มหู มีที่รองจาน ที่รองแก้ว คือเราสามารถเอาไปจำหน่ายตามโรงแรม คือที่โรงแรมมันเขาชอบของแบบนี้ค่ะ เป็นสีธรรมชาติอะไรนี่เขาชอบ ทำให้กลุ่มมีออเดอร์เข้ามาค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการของอาจารย์อารีนาก็คือเราสามารถได้มีรายได้เสริมเข้ามาอีกช่องทางหนึ่งโดยเมื่อก่อนนั้นเป็นผ้าผืนธรรมดา เราก็สามารถเอาไปแปรรูปเป็นที่รองจานที่รองแก้ว จากเมื่อก่อนผ้าราคาหน่อย เราก็ได้ราคาเพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถเอาไปแปรรูปได้หลายๆอย่างค่ะ
Pain point ของกลุ่มนะคะทางกลุ่มเนี่ยมีการทอผ้าขาวม้านะคะอย่างเดียวแล้วก็มีการทอผ้าขายผ้าที่เป็นผืนยังไม่แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายทางกลุ่มเนี่ยต้องการที่จะเพิ่มผู้บริโภคให้มีความหลากหลายมากขึ้นแล้วก็เพิ่มช่องทางการตลาดให้ตอบสนองความต้องการ ทีมวิจัยนะคะก็ได้นำองค์ความรู้นะคะทางด้านการออกแบบและแฟชั่นการออกแบบบรรจุภัณฑ์และทางด้านการตลาดและสื่อประชาสัมพันธ์นะคะเราจะสร้างกระบวนการทางด้านการตลาดแล้วก็นำเทคโนโลยีพร้อมใช้ก็คือผ้านุ่มผ้าสะท้อนน้ำผ้ามีกลิ่นหอมเพื่อตอบโจทย์ทางด้านผลิตภัณฑ์ใหม่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็การสร้าง pattern การตัดเย็บนะคะของชุดเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแล้วก็ของผลิตภัณฑ์ต่างๆออกแบบสร้างสรรค์ home textile แล้วก็ออกแบบสร้างสรรค์จากเศษผ้าของที่ระลึกที่เกิดขึ้นค่ะ